มา วันนี้เรามาเปิดการ์ดต่อ นะ อุ้ยก้านี่ห่อใหม่กล่องใหม่ตัว
อะไรพ่อ
นี่กล่องใหม่ที่จะลุ้นกับหนูไง
อ๋อ
งั้นเราลุ้นเลยเนาะ
อ่าอ่ารู้เลย
กล่องใหม่เพราะว่าเมื่อวานเหลือหกห่อนะ หนูต้องมานั่งใกล้ๆพ่อ หนูไปดูสิพ่อนั่งกลางกล้องไหม เพราะมันเป็นกล้องหลังนะ กลาง
กลางๆอยู่นะ
เห็นหัวเห็นอะไรหมดเนาะ
เห็นหมดเห็นหมด
อ่าแล้วโอเคอันนี้คือกล่องใหม่นะ กล่องใหม่เลยครับเพราะว่าเมื่อวานจริงๆมันเหลือหกห่อนะแต่ว่าเอาไปลุ้นกับลูกชายแต่วันนี้ ก็จะได้ดูการ์ดพิเศษเลยว่าจะได้ใบไหนนะกับลูกชายสองคน มา สองคนกับต้นกล้า มาเมื่อวาน เมื่อวานซองแรกออกพิเศษเลย วันนี้ก็มาลุ้นอ่าเอาใบนี้เหมือนเดิม R หรือ double R ดี มาต้นกล้านั่งกับพ่อไหม
ไม่เป็นไร
ต้นกล้ามาอยู่ข้างหลังก็ได้ เห็นไหม มันเห็นไหมล่ะเดี๋ยวพ่อขยับกล้องนิดนึง นี่มา ถ้าใบพิเศษนี้มาอีกใบหนึ่งถ้าได้ใบพิเศษมากก็ถือว่าสวยงามนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปไหนอะ
เดินเล่นไหม
เดินเล่น หนูหนูอยู่ตรงนั้นก็ได้หนูลุ้นกับพ่อ ว่าจะได้ใบพิเศษไหม กะ ซ้ำ
โอ้ยธรรมดา
ธรรมดา โอ้ไม่ละยามัดไอ้ย้ำฉาแล้วก็ คุริลินเฮ้ยใบนี้สวยนะ ใบนอน คุริลิน หนึ่งหนึ่งอัน อ่ะผลประกอบการ หนึ่งซอง ซองที่สอง อันนี้เป็นอีกแพ็คหนึ่งนะครับ แพ็คที่สองจากเมื่อวาน นะ ก็ หวังใบพิเศษนะ ใบพิเศษหนึ่งสองสาม
เอ่อ
ธรรมดาเฮ้ยคุริลินมาอีกแล้ว
ธรรมดา
คุริลินกับย้ำฉาเอ้า
อันนี้คือตัวนี้เหรอ
ใช่ทำไมตัวเดียวกันวะ เฮ้ยแต่มาคนละใบนะมาคนละเบอร์ เจ็ดเจ็ดกับ เจ็ดเจ็ดกับเก้าสองคุริลินย้ำฉาก็เก้าสามกับสี่ห้า มา อันนี้โงกุลกับ จี น่าจะจีจี้หรือเปล่าบูมาหรือเปล่า น่าจะจีจี้นะ กาแล้วไปไหน หนึ่งสอง สาม อ่างเอาโหตะเกียงวิเศษ
เกมพิเศษ
กับ จอมันพิเซอร์ สามแพ็คแล้วครับยังไม่ออก อันนี้ก็เป็น โกคูกับ คูริลิน โกริลินนะครับ ถ้าพระเลี่ยงผมโกริลิน หนึ่งสองสาม อย่างนี้นกกระเรียง นก นกกับ นี่นกกับอ่า พิโกโร พิโกโรซ้ำแล้วนะครับส่วนนกยังไม่ซ้ำ สามซองละ สี่ละ อ่ะซองที่ห้า ลุ้นให้หมดเลย ใบพิเศษวันนี้ถ้าพิเศษมาก็ โอ้โห หวัง เอ เอส อาร์ นะมันเป็น การ์ดสมัยเด็กเนาะที่เราแบบหวังลุ้น อยากเจอนะไม่ได้เจอนานละตัวนี้ของดราก้อนบอลนะครับ part ที่สามสิบ นะครับหนึ่งสองสาม
ธรรมดา
ธรรมดาเหรอ เฮ้ย แคปซูลกับ แคปซูลกับ อะไรนี่ กระบองเพชรหรือเปล่า อีหยังวะ ห่อที่ หกแล้วครับ ก้า จึ๊บ
ธรรมดา
อีกเหรอ โอ้ยำฉาซ้ำ แล้วก็นกนกซ้ำอ่ะ เอาเจ็ดละ โอ้โห เจ็ดห่อแล้ว อีหยังวะ ถ้าไม่ อา ก็ double R แน่นอนมายากขนาดนี้หนึ่งสองสาม
ธรรมดาเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้ ตะเกียงวิเศษมาครบเลยเอา ตะเกียงวิเศษ
เกมพิเศษกับอลาดิน
ตะเกียงวิเศษกับ มัมมี่เอา โอ้สุดท้าย ถ้าไม่มานี่ใจแว่วเลยนะเนี่ย ตะเกียงวิเศษกับอลาดิน มา ใบสุดท้าย จะมาพิเศษไหม ความหวังอยู่ใบนี้แล้วล่ะกะ หุย พอเห็นละขอบแดงขอบแดงขอบแดง ขอบสีแดง ไม่ใช่ โอ้ยใบใบ double R ใช่ไหม ไม่โอ้เป็นใบ R ใบแรก ลุ้นการ์ดครับ ลุ้นการ์ดเป็นใบ R ใบแรกเลยนะเนี่ย โกคูขี่เมฆสีทอง
เสียทำไมเสีย
เบอร์สามสิบสาม
ทำไมครับ
ใบ R นี่ใบ R
เสียเวียดนามอะ
ใบ R มากับเมื่อกี้มากับอะไร เมื่อกี้ใบ
เมื่อกี้มากับธรรมดา
R ธรรมดาใบไหนอะ
ธรรมดา
อ๋อนี่ไงมากับ มากับยำฉา สรุปว่า ได้ใบ R นะครับ เบอร์สามสิบสาม นี่ครับ กำลังช้าโกคูอ่าย้ำช้าได้ ย้ำช้าได้สอง สามเก้าสี่ห้าได้สอง คูลิลินอ้าวจอมัน จอมันนี่คนละใบครับ ใบแปดเก้ากับเจ็ดเก้านะครับจอมัน จอมันพิโกโร่ นะ โอเค อยู่กับคุณลูกชายนี่ อยู่ข้างบ้านเล่นน้ำอยู่ ก็เท่ากับวันนี้ผลประกอบการนะครับหนึ่งแพ็คอีกหนึ่งแพ็คนะครับก็จะได้ จอมันพิโกโร่นะครับใบ double R เอ้ยใบ R นะครับตะเกียงแคปซูลกระบองนะครับแล้วก็นกสองตัว คูลิลินสองใบตะเกียง ตะเกียงมีสองแบบนะครับนี่ตะเกียงมีสองแบบ นะครับ โอเค อ่าปิด part ครับผมไม่ใช่ปิด part ปิดคลิปอีกแล้ว นี่วันนี้ได้ โกคูเมฆสีทองนี่ใบนี้เลยครับสวยงามมากเลยโกคูเมฆสีทองโอเค สวยมากสวยมาก